จริงๆท่านที่พูดว่าเทคโนโลยี LiDAR จะทำให้เราได้เปรียบคืออาจารย์วันวิชิต
อาจารย์อะไรนะ
อาจารย์วันวิชิต
อ๋อ
แกเป็นที่ปรึกษารัฐพล
แกเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีกลาโหมนี่ แกก็ต้องพูดอย่างนั้นแหละ
แต่มันเอาอะไรมาการันตี
มันไม่มีอะไรการันตีผมรู้แล้วว่า มีคนบางคนบอกผมแล้วว่าถ้าใช้ LiDAR เราเสียตาเมืองธม
อ๋อเหรอถ้าใช้ LiDAR เสียทำผมพูดไปขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ ใช่
โอ้ยไม่ได้หรอกถ้ามันอะไรที่มันชิ้นเป็นอันอย่างเงี้ยไม่ยอมหรอก
อ่ะ ผมถามว่า มึงยอมไหม
อ้าวเสียงเข้าแล้วนะฮะ <laughs> เสียงเข้าไลฟ์แล้วนะฮะทักทายกันก่อนทุกอย่างที่เราพูดอยู่ในไลฟ์แล้วนะฮะ <laughs> ทีมงานบอกว่าเรื่องตามเมืองทมเมื่อกี้อยู่ในไลฟ์แล้วนะฮะ <laughs> ก็ไม่เป็นไร มันยังไม่ได้เป็นการยืนยันแต่มีการพูดไว้ผมว่ามันก็ดีที่เราจะ mark กันเอาไว้ถ้าผมไม่รู้ว่าเสียงหรือไลฟ์เราเริ่มไปตอนไหนนะครับแต่เราไม่ได้มีอะไรลับลมคมในฮะเราคุยกันมาต่อเนื่องจากในรายการว่าวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้ในความเป็นจริงแล้วจากการที่เราไปเซ็นเรื่องของสันติภาพกันเอาไว้กับกัมพูชาที่กัวลาลัมเปอร์มาเลเซียนะฮะ 17 พฤศจิกายนนี้ไทยกัมพูชาจะเริ่มดีเดย์วางหลักเขตชั่วคราวหมายเลขเขตแดน 42-47 ที่บ้านหนองจานและหนองยาแก้วด้วยเช่นกันนะครับซึ่งวิธีการวางเนี่ยอันนี้เพิ่งรู้เลยนะฮะหมุดชั่วคราวตรงนี้นะครับตามที่ plan ไว้เนี่ยจะมีทั้งหมด 838 หมุดซึ่งหลักเขตทั้ง2พื้นที่จะต้องปักหมุดทุกๆ 25-50 เมตรจะห่างกันเพื่อให้เห็นแนวของแต่ละฝ่ายเป็นหมุดสีแดงกับหมุดสีน้ำเงิน เพื่อที่จะนำมาใช้ในการปรับการถือครองพื้นที่ต่อไปและมีการพูดถึงเทคโนโลยี LiDAR หลายคนไม่ รถบางคันตอนนี้มี LiDAR แล้วนะครับในการคำนวณเรื่องแบบระยะทางอะไรกันต่างๆ LiDAR ย่อมาจาก Light Detection and Ranging นะครับในการที่จะ นำเทคโนโลยีนี้มาช่วยในการทำแผนที่ขออนุญาตอ้างถึงนิดหนึ่งอาจารย์วันวิชิตพูดไว้ว่า เทคโนโลยี LiDAR เนี่ยถ้านำมาใช้จะทำให้ไทยได้ดินแดนคืนมามากขึ้นแต่ ไม่ทั้งหมดเมื่อสักครู่นะครับท่านอธิวัฒน์พูดบอกว่า แต่มีคนบอกมาว่าถ้าเราใช้อันนี้เราอาจจะเสียตาเมืองธม
ผมได้ยินมาจากนายทหารที่ทำเรื่องพวกนี้นะครับ
เรื่องแผนที่เรื่อง
ใช่ถ้าใช้ LiDAR เราอาจจะต้องเสียตาเมือง
อาจนะฮะคุณผู้ชมอย่าเพิ่ง
นะเราอาจจะต้องเสียตาเมืองธมผมถามว่า
สรุปว่า 100% นะ
คนไทยยอมไหม
ไม่ยอมชัวร์
ไม่ยอมนะ
ครับ
วันนี้เนี่ยอย่าว่าแต่ตาเมืองธมเลยตาควายเรายังอยากจะเอาคืนเลยด้วยซ้ำเพราะเราเคยเป็นเจ้าของนั้นมาก่อนเราดูแลเราปรับเราบูรณะมันมากับมือ
ครับ
ใช่ไหมครับเราขึ้นทะเบียนไว้หมดเรียบร้อยแล้วแต่วันนี้เนี่ย ชาวบ้านบอกว่าทำยังไงก็ได้เทลงไปลงตาควายจะต้องตายกี่คนก็เอาคืนมา ผมถามว่าแล้วเราจะยอมเสียหรือผมไม่รู้นะครับว่าวันนี้เนี่ยเราภาษาผมนะ เราต้องวันนี้เราสู้กันบนสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสนะครับ
ครับ
พนมดงรักทั้งเทือกเนี่ยตั้งแต่ บริเวณที่เราเรียกว่าสามเหลี่ยมมรกต นะครับตรงที่มันเป็นที่ตั้งของสาราตรีมุขที่ถูกเผาไปนั่นแหละ
ครับ
นะครับมาช่องบกมาช่องอานมา ทุกอย่างไล่มาเรื่อยจนถึง ช่องสะงำ มันเป็นตีนเขาของเทือกเขาพนมดงรักนะครับช่องสะงำถึงจะเริ่มนับหนึ่ง หลักเขตหลักที่หนึ่งตั้งอยู่ที่นั่น
ครับ
นะครับ และไอ้ที่เราพูดกันอยู่ขณะนี้เนี่ยที่เราพูดถึงตาเมืองทมตาควายปราสาทพระวิหารอะไรต่างๆรวมทั้งปราสาทคณาเนี่ย มันอยู่บนเทือกพนมดงรักที่ใช้สันปันน้ำเป็นตัวแบ่งเขตแดน
อยู่แล้ว
แล้วฝรั่งเศสที่เป็นคนไปเดินสำรวจเนี่ยก็เขียนชัดเจนว่า
ครับ
มันชัดเจนมากในเรื่องของเขตสันปันน้ำจนไม่ต้องพิสูจน์เพราะมันแหลมคมมากเห็นชัดเจนด้วยได้ด้วยตาเปล่า
ก็คือ แหลมเขาอะถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่นะครับฉะนั้นไม่จำเป็นต้องวางหลักเขตอะไรอีกแล้วเพราะเป็นสันปันน้ำมันแบ่งพรมแดนสองประเทศนี้ชัดเจน แล้วเราไปสำรวจเอาเรดาร์ ไปทำตรง แนวสันปันน้ำทำไมผม
ในเมื่อเรามีสันปน้ำเราก็แค่ยืนยันสันปน้ำไปเลยจบ
ไม่เข้าใจ ถูกต้องถ้าสมมติว่าคุณมาเริ่มตั้งแต่1จนถึง73เพราะมันเป็นพื้นที่ราบผมพอเข้าใจว่ามันมีหลักเขตหลักบุตรซึ่งอาจจะตกหล่นหักเสียหายจมดินจมน้ำไปนะครับก็ไปสำรวจตรงนั้น
เป็นไปได้ไหมครับว่าเขาบอกว่าเขาจะใช้เรดาร์แต่อาจจะไม่ได้เรดาร์ทั้งหมดตรงนั้นอาจจะเว้นแล้วเรามาเริ่มที่ 42 ถึง 47 ก็แปลว่ามันไม่อยู่บนนั้น
ผมเกรงว่าจะไม่ใช่
แปลว่าถ้าทำหมด
ถ้าทำหมดตลอดแนวเส้นเขตแดนนี่คือความกังวลใจของผมนะครับ
ครับครับครับ เพราะฉะนั้นทุกอันมันยังมีเครื่องหมายคำถามอยู่นะฮะมันยังมีแบบว่าเออนั่นสิเออนั่นสิเพราะว่า
ใช่ครับ
ตอนที่อยู่ในผลการประชุม JBC ของวันที่ 22 ตุลาเนี่ยนะฮะเขาก็พูดถึงหลักหมุด 42 ถึง 47 แล้วก็มีการพูดเนี่ยฮะบอกว่า ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องให้เร่งรัดการแก้ไข Terms of Reference เกี่ยวกับการจัดทำแผนที่ภาพถ่ายเพื่อที่มีแผนที่ภาพถ่ายเพื่อจะนำเทคโนโลยีใหม่เช่นไลด้ามาใช้ในการทำแผนที่ภาพถ่ายเพื่อสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนให้เป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ผมคิดว่าเขาอาจจะอ้างอิงถึง 42 ถึง 47 เท่านั้น
คือผมเพิ่มเติมนิดก็คือว่า ในสถานการณ์ที่เราเสียหายเรื่องปราสาทตาควาย ความเป็นจริงถ้าเราใจแข็งต่อไปอีกหน่อยเนี่ยไม่เพลี่ยงปล้ำเนี่ย ฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขาจะนำมาอ้างเรื่องปลุกประชาชนเขายากมาก นะครับเขาอาจจะเสียพื้นที่ภูมะเขือซึ่งเป็นของเราอยู่แล้วนะครับแต่ปล่อยเขาเข้ามายึดเนี่ย แต่ตาควายซึ่งเป็นของเราให้เขาเข้ามายึดเนี่ย
ครับ
ไอเนี่ยเขาไปปลุกเรื่องชาตินิยมเรื่องอ้างเรื่องชัยชนะ อะไรกันสารพัดนี่เป็นความผิดพลาดที่ยากที่จะให้อภัย
อืม
แล้วอารมณ์ความหงุดหงิดของทหารเนี่ยนะครับก็มีความรู้สึกในเรื่องนี้กันอยู่ นะครับประชาชนอาจจะถูกทำให้ลืมบ้างอะไรบ้างแต่พอจำมาทีไรก็มีความเจ็บปวด
อืม
ทีนี้เรื่องการปักปันเขตแดนเนี่ย ความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับ ภาพถ่ายทางดาวเทียมเจ้ากรมแผนที่ทหารเนี่ย นะครับซึ่งออกมาครั้งเดียวแล้วท่านก็หายวับไปกับตาแล้วเนี่ย
<laughs>
เพราะว่า คือพูดในเรื่องที่ไม่ควรจะพูด
อืม
ทีนี้นะครับ เรามันจะสะท้อนให้เห็นว่า เราปล่อยได้ยังไงที่จริงมันเห็นตั้งแต่หลังแรกรุกเนี่ยเรามันมีดาวเทียมที่เช็คได้อยู่ตลอดเวลา
ครับ
เห็นไหมว่าขนาดว่าเรามีเทคโนโลยีเนี่ยที่ทันสมัยอยู่แล้วในของไทยเนี่ยความจริงเราก็เหนือกว่ากัมพูชาด้วยซ้ำเทคโนโลยีเนี่ย
เรายังปล่อยให้เขาลุกมาจนถึงเบอร์นี้เลย
เราปล่อย นะครับคือมองเห็นการลุกล้ำเหมือนไม่มีความรู้สึก
ครับ
แต่พอที่จะยกเลิก MOU 43 เกิดเห็นความเสียหายเขาลุกล้ำดินแดน นะครับดันวางเฉยไอ้นี่เราเป็นปัญหาเลยนะเพราะฉะนั้นผมก็มองว่าเนี่ยนะครับต่อให้คุณเนี่ยนะครับไปปักปันอย่างไรก็ตาม
อืม
กัมพูชาเนี่ยนะครับถ้าเขาเห็นว่าเขาเสียเปรียบเขาก็จะเล่นกันอย่างนี้
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยครับเขาจะเลือกจังหวะที่เขาได้เปรียบเราพอที่จะเอามาได้บ้างเนี่ยก็คือเรื่องการใช้กำลังทหาร
ครับ
แต่เรื่องการเจรจาทุกกรณี นะครับดูเหมือนว่า มันไม่มีความคืบหน้าแต่เขาพร้อมที่จะแสดง
ครับ
แต่ว่าการปฏิบัติเขาก็จะตรงกันข้ามตลอดเวลานะครับอย่างที่พี่นันทวัฒน์บอก28 กรกฎาคมต่างกับครั้งสุดท้ายที่ทำมาอย่างไง
อืม
เห็นไหมมันไม่มีอะไรต่างกัน
ครับ
แต่ว่าขาดการปฏิบัติกันอย่างจริงจังกรณีเนี่ยนะครับที่หนองจานหนองยาแก้วเนี่ยว่า17 พฤศจิกายนผมก็ไม่แน่ใจว่าจะจบกันหรือเปล่า นะครับเพราะว่าเขาต้องเอาคนวางไว้ซึ่งเป็นความได้เปรียบนะ พวกนั้นเนี่ยครับอยากจะกลับเข้าไปกัมพูชาก็กลับไม่ได้
อืม
นะครับก็คือหมายความว่าเขาก็ต้องอยู่บทนี้จนถึงสุดท้าย
ครับ
ผมยังไม่เห็นช่องทางว่าการเจรจาในเรื่องสันติภาพมันจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้กันได้จริงๆมันเป็นคำสวยหรูกันโดยตลอดเราก็ไม่ต้องการสงครามนะแต่ยังไม่เคยเห็นว่าการเจรจาทำให้เขาออกมันเกิดได้จริงทั้งที่จริงเป็นแผ่นดินของเรา
ครับ คือในมุมของเราเราก็จะบอกว่าถ้าเราได้เราโอเคพอผมพูดตรงๆนะคุณผู้ชมนะถ้าเราได้โอเค
ตอนนี้เราเสียอยู่ไง
ถ้าเราเสียเมื่อไหร่เราก็จะแบบเฮ้ยเสียไม่ได้ในทางกลับกันถ้าไปฝั่งเขาเขาก็ต้องคิดเหมือนเราจริงไหมถ้าใช้เรดาร์แล้วเขาเสียเขาก็คงไม่ยอมเหมือนกันแหละ
ใครมันจะยอม
ใช่
ใครมันจะยอม
เมื่อคิดได้ดังนี้เราก็จะรู้ว่ามันไม่มีวันจบเรื่องนี้ ไหม
คือวันนี้เนี่ยผมเติมของพี่ตู่นิดหนึ่งนะวันนี้เนี่ย เรากำลัง การต่อสู้วิธีการต่อสู้ของเรานะ เราต่อสู้ระหว่างทหารบ้าน นะของเขาคือทหารบ้านนะทหารเขมรแดงที่มารบกับเราอยู่เนี่ยคือทหารบ้าน
ครับ
แต่เราใช้ทหารหลักลงไปเท
ทหารบ้านแปลว่าอะไรนะโทษที
คือเขมรแดงเนี่ยคือเขาไม่ใช่กำลังรบหลัก ไอ้ BHQ คือกำลังรบหลักนะครับแต่พวกนี้เป็นทหารบ้านที่อยู่เกาะอยู่พื้นที่นี้มานานเขาชำนาญพื้นที่แต่ของเราเนี่ยเราทัพสองเรามีกำลังพลไม่มากพอทัพสองทัพหนึ่งเรามีกำลังพลไม่มากพอที่ไปยันเต็มทุกช่องที่เราผ่านมาทุกช่องเนี่ยเราใช้กำลังพลไปมากนะครับและกำลังพลของเราเนี่ยในการสู้รบพวกนี้เนี่ยเราใช้เงินงบประมาณในการส่งกำลังบำรุงเนี่ยเยอะมากเมื่อเทียบกับทหารบ้านพวกนั้นที่ภาษาท้องถิ่นเขาเรียกกินคุ้มตัวเองหากินกันตัวเอง
ครับผม อยู่กันไปเองรัฐไม่ต้องดูแล
รัฐบาล รัฐไม่ต้องสนับสนุนไม่ต้องดูแลมันนะครับให้เงินไป วันละกี่บาทก็ให้ไปเวลาทำขวัญที50 บาทก็โอ้โหดูแลมันเยอะแยะเพราะให้เป็นเงินเร็วนะครับ อันนี้คือความแตกต่างนะ ปัญหาวันนี้เนี่ยผมอยากจะฝากรัฐบาลไว้ฝากกองทัพไว้ว่าวันนี้เนี่ยถ้าจะต้องวันหนึ่งเราจะต้องถอนทหารถ้าวันหนึ่งเราจะต้องถอนทหารของเราออกจากพื้นที่นะครับ
ครับ
เราต้องเตรียมกำลังของตชด.และทหารพรานนักรบชุดดำไว้ให้พร้อมเพื่อมาทดแทนกำลังในการเฝ้าช่องต่างๆที่เรายึดมาได้หมดแล้วแล้ววันนี้เราทำถนนเราทำบังเกอร์เราทำทุกอย่างดีมากถ้าเสียไปตอนนี้ไม่มีทางได้คืนนะ นั่นอันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยวันนี้ผมนึกถึงกองกำลังทหารบ้านของเราซึ่งเราเคยมีนะ
ตอนนี้เราไม่มีแล้วใช่ไหม
ไม่มีครับวันสมัยที่เราต่อสู้กับผกค.เรามีทหารบ้านที่เรียกว่าไทยอาสาป้องกันชาติหรือเราย่อๆกันว่าทสปช.เราเอาทหารบ้านเหล่านั้นติดอาวุธแล้วให้ดูแลพื้นที่ตามตะเข็บชายแดน
ครับผม
นะครับผมกำลังอยากจะบอกกับกระทรวงมหาดไทยบอกกับกองทัพว่า ลองฟื้นฟู เอาทสปช.กลับมาใช้ใหม่
มันยกเลิกไปอย่างเงี้ยนะสลายไป
มันสลายไปเพราะว่าเราไม่ได้รบเราไม่มีผอคอให้รบแล้วครับ
มัน ครับผม
ใช่ไหมครับแต่วันนี้เนี่ยตลอดแนวชายแดนน่ะผมกำลังอยากจะให้กองทัพฟื้นฟูทสปช.ติดอาวุธให้เขา
ครับผม
มา
ครับ
ทดแทนกำลังของกำลังรบหลักที่เราต้องถอนออกจากพื้นที่
อันหนึ่งก็คือเขามีคำถามด้วยฮะผมย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งนะฮะเขาบอกว่าหลักเขตที่ตกลงกันได้คือหลักเขตที่43 44และ45หลักเขตที่ยังตกลงกันไม่ได้เนี่ยเขาระบุชัดอย่างนี้เลยฮะคือ42 46และ47ซึ่งที่ตกลงกันไม่ได้เนี่ยเขย่งกันอยู่80เมตรแต่80เมตรนั้นมีบางส่วนที่มีการออกเอกสารสิทธิ์ให้กับชาวบ้านแล้วด้วย ซึ่งถ้าเขย่งตรงนี้แล้วมันไปเขย่งกับเอกสารสิทธิ์เดิมอีก
คือปัญหาเนี่ยนะครับ คือปัญหาว่าจะเอาเป๊ะกันไหม นะครับคือหมายความว่าตั้งแต่ยึดแนวทางสนธิสัญญาฝรั่งเศสซึ่งเอาเปรียบเราอยู่แล้วเนี่ยนะ ว่าจะยืนกันแบบไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพอมาถึงอย่างที่ผมบอกว่าเรามาแก้ไขปัญหาตามหลัง ความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับ ประเทศไทยวันนี้ เราไม่มีเนี่ยนะครับประชาชนเราไปสร้างบ้านเรือนข้ามฟากไปฝั่งกัมพูชาเลย
ไม่มี
แม้แต่เพียงหลังเดียวนะ แต่กัมพูชาเนี่ยครับกองทัพภาคที่1เนี่ย นะครับ17 จุดกองทัพภาคที่2 11 จุดนะครับตามที่มีถ้อยแถลงเนี่ยเพิ่งยึดคืนได้มา10 จุด ที่เหลือเนี่ยอีก18 จุด
ครับ
อย่างนี้ครับเขาก็ลุกล้ำกันมา มันก็อธิบายสะท้อนให้เห็นว่าประเทศไหนมันมีน้ำยาในเรื่องการปกป้องดินแดน วันนี้เนี่ยครับเราไม่มีแม้กระทั่งหลังเดียวนะ
อืม
ยังไม่มีข้อพิสูจน์
อืม
นะครับเรามานั่งวิตกว่าที่เราออกเอกสารสิทธิ์ไปแล้วจะว่ายังไงไอ้ที่เขาลุกเข้ามาเนี่ยเรายังไม่มีปัญญาเขาออกเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมว่าณวันนี้เราไม่ได้เป็นแบบสุดโต่งนะเอาให้มันถูกสักทีได้ไหม
ครับ
นะครับเราจะได้แก้ไขปัญหาเรื่องอื่นมันคาราคาซังกันแบบนี้คือปล่อยปละละเลยจนกระทั่งว่าวันหนึ่งดินมันพอกหางหมูจนกระทั่งหางหมูชักจะยกน้ำหนักไม่ไหวแล้ว
ครับ
นะครับผมว่า ทั้งกองทัพภาคที่1ภาคที่2ผมก็ไม่อยากไปฟื้นฝอยหาตะเข็บนะ
อืม
แต่ว่าปัญหาเนี่ยมันได้รับการสะสมหลายครั้งเราก็เสียดินแดนโดยไม่ควรจะเสีย
อืม
ทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยนะครับเหมือนคุณอั๋นเคยไปไอ้พวกบางขุนเทียนไอ้พวกแหล่งกัดเซาะ
ไอ้กัดเซาะ
ไปเรื่อยๆกัดเซาะ
อยู่ดีๆหน้าดินก็หาย
นู่น รู้ตัวอีกทีนู่นเสาไฟอยู่กลางทะเลเห็นไหมมาช้าๆมาช้า
อืมอืม
เขาเคยมา
ๆแล้วค่อยๆมาแล้วมันลุกเลยมาเรื่อยๆเหมือนกัน
มาเรื่อยๆ
อืม
เหมือนพื้นที่กัดเซาะไอ้นี่กัดเซาะบนบก
ครับ
ความรู้สึกเดียวกันเป๊ะ นะครับเพราะเราตอนแรกก็ไม่มีความรู้สึกปล่อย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 ก็มากขึ้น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 
อืม
เป็นการเนี่ยครับรุกเนี่ยนะครับคือหมายความว่ารุกอย่างเงียบๆภายใต้ประเทศที่เย็นชาอย่างประเทศไทย
อืม อืม
ลองไปเนี่ยก็ขนาดวีระสมความคิดไปหนองจานพวกนู้นจับเรื่องขัง3 ปี
อืม
แล้วเขารุกเรามีปัญญาขังเขาสักวันไหม วันนี้เอา
เอาจริงๆตอนนั้นที่เขาจับไปอ่ะมันก็เป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะ
ครับ
เรายังปล่อยให้เขาทำไปได้ต้อง3 ปีเลยนะเขาเอาคนไทยไปชีวิตหนึ่งชีวิตเนี่ย อืม
คือณวันนี้เนี่ยนะครับ พอเรื่องที่ทางการไทยจะทำให้ถูกต้องบ้าง
แล้วจริงๆนอกจากคุณวีระก็ยังมีคนอื่นที่ถูกจับด้วยนะ
แล้วผมก็ขำเมื่อกี้อ้าง sniper เนี่ยนะ
อืม
ก็ทำไมรัฐไทยไม่มีปัญญาจัดการนะ ก็มีเยอะเหมือนกันไม่ใช่อ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้น <laughs> คือมันเหตุผลมันไม่น่าฟังดังนั้นอ่ะเอานี่ดิ
อืมอืมอืม
นะครับก็คือหมายความว่าเอาถ้าเขาถือ sniper เอาพวกให้คนไทยถอยใช่ไหม
อืม
เอาแล้วปืนประเทศนี้มันไม่มีอ่ะ
อืมก็ถ้าเขาถือ sniper แต่ยืนอยู่ในพื้นที่บ้านเราอ่ะ ถ้าเรา
แม้กระทั่งยืนประเทศเขาไทยก็ต้องประกบแล้ว
แบบ อ่าอ่า
ให้เขาอยู่ทรงฟังอยู่ได้ยังไงหลักการการทหารมันเป็นแบบนั้น
อืม
คือไม่ใช่บอกเฮ้ยอย่าเข้าไปนะเขาก็มี sniper เขาตั้งอยู่เอ้าแล้วไอ้ sniper ไทยว่าไง
อื
ของเราก็ทุกคือมันพอละอธิบาย มันดูกระจอกไงในความเป็นผมนะความเป็นชาติ คือมันดูว่าเราด้อย นะครับเขาแค่คำรามขู่แค่นี้เนี่ย
ครับ
ทั้งที่ของเรานี่ครบกว่านะ
ครับ พี่ตู่ในฐานะที่เคยนั่งคุยกินข้าวกับฮุนเซนมาอย่างเงี้ยเขาเคยพูดถึงเรื่องพวกนี้บ้างไหมเรื่องเขตแดนที่มันไม่ชัดเจนสนธิสัญญาแผนที่1:200,000 1:50,000 ของฉันของเธอ
ไม่ ได้คุยกันหรอกนะครับเพราะว่าเราเองก็
ถ้าคุยก็ตีกันนะ
คุยเรื่อง
<laughs> คุยกันต่อหน้าจบยากนะ
คือเรื่องชาติเราก็ไม่ถอยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ไม่มีอะไรที่ต้องคุยเพราะ ขนาดนั้นเนี่ยนะครับเรายังไม่ ได้รับข้อพิสูจน์ คือข้อพิสูจน์ในเขตพื้นที่กองทัพภาคที่2ก็ยุคแม่ทัพกุ้งเนี่ยเอา
ครับ
ทีนี้กองทัพภาคที่1ก็เพิ่งแถลงเนี่ย คนไทยยังไม่รู้เลย นะครับกองทัพภาคที่1แถลงว่าถูกลุกล้ำ17 จุด มึนงงเลยไอ้กองทัพภาคที่2บอก11 จุด เราก็เพิ่งรับรู้เราก็ยังเข้าใจว่า ในเราพูดว่าทั้งแผ่นดินสองราชการเนี่ยเราไม่เสียแผ่นดินแม้แต่เพียงตารางนิ้วเดียว
อ้าวเนี่ยถูกลุกลานมาต้องเยอะ
พอนับนี่ถูกลุกรานพอวันนี้เนี่ยนะครับนายกเนี่ยนะครับหนักกว่าอีกตารางเซนแล้วไง
อ้าวก็ไม่เห็นทำนะ
เพราะฉะนั้นผมก็วาดหวังว่านะครับนายกรัฐมนตรีผมก็เตือนก่อนว่า สองเรื่องเท่านั้นนะครับที่คนไทยเนี่ยจะให้โอกาสท่านไปต่อหรือไม่ไปต่อคือเรื่องไทยกัมพูชากับเรื่องสแกมเมอร์เนี่ย วันนี้เนี่ยนะครับเอาละ หอมปากหอมคอแต่ว่าวันที่17ไปแล้วเนี่ย ผมว่าความอดทนของคนไทยเนี่ยมันก็จะสั้นลงตามลำดับ
ครับผมอ่ะส่งท้ายครับ พี่นิติวัฒน์อยากฝากอะไรกับไม่ว่าจะกับรัฐบาลกับทหารหรือกับพวกเราด้วยคนไทย
ครับผมอยากจะฝากอย่างนี้นะครับ นายกอนุทินในสายตาผมนะ
ครับ
ยังเป็นคนดียังเป็นคนที่พอมีความหวังได้นะครับว่าจะสามารถเป็นผู้นำประเทศไทยได้ดีคนหนึ่ง
ยังใช้ได้อยู่ ครับ
ครับ
นะครับ วันนี้เนี่ย ถ้าท่านอยากจะเป็นนายกในอีก4 ปีข้างหน้า เรื่องกัมพูชา เรื่องปราสาทตาควายเรื่องหนองจานหนองย่าแก้วหรือจากพื้นที่อื่นๆตลอดแนว 17 จุดของกองทัพภาคที่ 1และของกองกำลังจันทบุรีตราดเนี่ย
ครับ
ท่านต้องไม่ยอม ท่านอย่าให้คนชื่อฮุนเซนมาข่มขู่ท่าน นะอย่ายอมรับการข่มขู่ของเขาผมมั่นใจได้ครับว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่ มหามิตรเพื่อนของท่านเนี่ยจะมาพูดอะไรก็ตาม แต่ถ้าท่านทำตามเขาแล้วท่านแพ้เลือกตั้งท่านก็เรื่องของท่านท่านตัดสินใจเองนะ
ครับแปลว่าถ้าสมมติว่าแบบเราสมมติว่าแต่ พี่วัดเป็นนายกตอนนี้เลยแปลว่าเราควรลุยเอาคืนเลยเหรอเราควร
ถ้าท่านอยากเป็นนายกในอีก4
ลุยเข้าไปเลยเหรอ
ปีข้างหน้าต้องทำอย่างที่ผมว่า นี่ผมพูดตรงครับผลเลือกตั้งเนี่ยมันทำไม่ได้ช่วยให้ท่านชนะเลือกตั้ง
แม้ว่ามันจะนำไปสู่ความรุนแรงอีก
ผมถามว่าเวลาอิสราเอลยิงกาซาเนี่ยหยุดยิงไปแล้วเนี่ยทำสัญญาสันติภาพไปแล้วกาซาถูกถล่มอีกเนี่ยทรัมป์มันเคยด่าอิสราเอลสักคำไหม ผมถามตรงๆนะครับวันนี้เนี่ยถ้าใครเชื่อทรัมป์เจ๊งดูนายกใหม่ ของญี่ปุ่นก็แล้วกันครับ
อืม
เห็นไหมนะผู้หญิงแท้ๆเลยกล้าชนทรัมป์อ่ะ
อืมอืม
ท่านผู้ชายอกสามศอกนะผมไม่เชื่อว่าท่านจะยอมแพ้ทรัมป์
ครับผม
ครับ
พี่ตู่เห็นด้วยไหมฮะแปลว่าควรเด็ดขาดแล้ว
คือเอาเรื่องแรกก่อนว่านายกรัฐมนตรีของประเทศไทยคุณอนุทินผมก็มองว่าเขายังใช้ได้
ครับ อืม
นะครับแล้วก็หวังว่าเขาจะได้ทำหน้าที่
อืม
นะครับตรงกับความต้องการของคนไทย
ครับ
เอาเรื่องแรกก่อน คุณอนุทินฐานะนายกรัฐมนตรีต้องให้ทางการสหรัฐ ระบุว่า นะครับมีการขึ้นแบล็คลิสต์ นะครับผู้ทรงอิทธิพลไม่ว่าทั้งทางการเมือง
อืม
ทางราชการ หรือว่าเป็นเอกชนเนี่ย
อืม
ที่เกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์
อืม
ทั้งเนี่ยนะครับทั้งขึ้นแบล็คลิสต์และเป็นบุคคลที่ถูกเฝ้าระวัง ทั้งสองแบบ ผม
ให้อเมริกาประกาศมาเลย
เขาประกาศแล้วครับเขาประกาศแล้ว
ชื่อคนไทยเนี่ยเหรอ
40 ไม่ชื่อกัมพูชา
อ๋อโอเค
ทีนี้ในส่วนของคนไทย เพื่อจะได้ปราบได้อย่าง
แปลว่าให้เขาประกาศของคนไทยมาด้วย
ผมพอระแคะระคายเรื่องจำนวนอยู่แล้ว นะครับทั้งบุคคลที่จะถูกขึ้นบัญชีและบุคคลที่ถูกเฝ้าระวัง
แปลว่าสหรัฐมีอยู่แล้ว
นะ มีอยู่ นะครับแม้กระทั่งทางการเกาหลีทางการอังกฤษทางการประเทศอื่นเนี่ยนะครับตัวเลขก็ซ้ำแต่ของอเมริกาเขาแยกไว้สองจำพวกหนึ่งก็ขึ้นแบล็คลิสต์แล้ว
ครับ คือแปลว่าชัดเจนรุนแรง blacklist
นะครับ ก็ผมไม่ทราบว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงว่าขึ้นแบล็คลิสต์ทั้งหมด11คนเฝ้าระวัง12เอา
อืม
นะครับก็อยากว่าจริงไหมเอานี่จริงไหมถ้าจริงประกาศเสีย จะได้
นี่คือคนไทยถูกไหม11 12เนี่ยนะ blacklist 11เฝ้าระวัง
อันนี้นี่ ถูกต้อง
12ที่ได้ยินมา
ที่ได้ยินมานะครับเพื่อจะได้เริ่มต้นในการปราบ ก็จะดูดิขนาดดอนเมืองยังโดนจับเลยเห็นไหมมันอยู่ในข้างในนะครับมันไม่ใช่ว่ากัมพูชาอย่างเดียวกัมพูชาก็มีแต่ว่าในไทยก็มี นี่ครับเราก็พุ่งเป้าไปที่กัมพูชาเดียวในไทยก็ไม่ละเว้น
ครับ
เห็นไหม สองเนี่ยครับเรื่องดินแดนรีบจบเสีย นะครับก่อนที่จะเลือกตั้งเนี่ยเอาตาควายกลับมาเสียก่อนแล้วก็ที่เหลือจัดการให้เรียบร้อย
แต่ สมมติอันเป็นนายกไทยสมมติอันเป็นนายกไทยแล้วอันบอกว่าอเมริกาช่วยประกาศหน่อยสิว่า11คนกับ12คนคือใครมันจะดูเหมือนว่า แกไม่รู้จักตัวแกเองเลยเหรอวะว่า
ไม่ อย่างนี้ คือเมื่อทางการไทยเนี่ย แน่นอนที่สุดภายใต้สถานการณ์กันแบบนี้เนี่ย
ครับ
คืออเมริกาอย่าเอาเรื่องนี้มา ในการกดในการต่อรอง
อือหือ
หาเศษหาเลยหา rare earth แบบนั้นไม่ได้
อืม
ก็คือหมายความว่าเขาต้องพูดความจริงเหมือนกัน คือประเทศไทยแน่นอนที่สุดผมเชื่อว่าฝ่ายความมั่นคงรู้เรื่องกันหมดแล้วแหละ เพียงแต่ว่ามันหลุดจากปากของทางไทยไม่ได้เพราะเรื่องนี้เนี่ยทางการสหรัฐ เขาเป็นคนประกาศบางคนเนี่ยนะครับมีชื่อในบางกรณีเราก็เพิ่งรู้ภายหลังเห็นไหมแต่ว่าในกรณีนี้เนื่องจากว่า ทางการสหรัฐกำลังจะขอพื้นที่อู่ตะเภาจะเป็นศูนย์ปราบปรามสแกมเมอร์เป็นข้ออ้างมาเนี่ย
อ๋อเหรอฮะอ๋อผมยังไม่ทราบข่าวตรงนี้เลยเหรอฮะเขากำลังพยายามขยับมาตรงนี้อยู่ฮะ
ความจริงก็เรื่องอื่นด้วย ความเขาก็เอาจนได้นั่นแหละแต่ว่ามันจะมีเรื่องอื่นๆด้วยเราก็ต้องการให้เห็นว่า ถ้าจะต้องการปราบปรามกันจริงๆนั้นไม่ใช่เป็นเครื่องมือ นะครับเป็นเครื่องมือที่จะใช้ไปต่อรองเรื่องอื่นๆ
เพราะฉะนั้น
ก็ยิ่งจะเกิดความเสีย
ในมุมหนึ่งอ่านพูดผิดไหมฮะแปลว่าเราเหมือนกับอาศัยมือเขาปากเขาให้เขาช่วยประกาศให้เราอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ได้อาศัยเขาเนี่ยเป็นคนที่ไปจัดการกับข่มเหงประเทศอื่นๆ
อืม
คือความจริงนั้นเนี่ยครับเขาก็ได้ไปแล้วนะเขายึดทรัพย์ 490,000 ล้านเนี่ย
อืม
คือประเทศอเมริกาอังกฤษพี่นันทวัฒน์
ยึดไปเยอะมากเลยอ่ะ
ประเทศ นักการเมืองคอร์รัปชันเมื่อก่อนฝากไว้ที่ประเทศอังกฤษ
อืม
พอตายไปเนี่ยก็ยึดไอ้ประเทศพวกนี้ไม่ต้องทำมาหากินทำมาหากินเนี่ย
ยึดอย่างเดียว
ก็ยึด
แล้วยึดที่เป็นแสนล้านเลยนะ
กินเปล่า กินเปล่ากินเปล่ากินเปล่าเห็นไหม
ครับผม
วันนี้อเมริกาก็ได้ไปแล้ว 490,000 ล้าน
ครับ
ประเทศอื่นๆนี้ก็ยังความเสียหายก็ยังดำรงอยู่นะ
อืม
ไม่ยอมอธิบายว่าใน 490,000 ล้านนั้นเนี่ย มันเป็นเงินของใครบ้าง ในฝั่งไทยมีใครบ้างฝั่งกัมพูชามีใครบ้างที่ไปอยู่ในกองทุนเนี้ย คือผมเองก็เห็นว่ามันควรจะทำความสะอาด
อืม
เราก็ไม่ต้องการแค่แหล่งข่าวระแคะระคาย
อืม
แต่ควรที่จะมีอะไรที่มันเป็นทางการถ้าคุณจะมีเจตนาที่จะปราบปรามสแกมเมอร์ให้มันสิ้นซากจริงๆเนี่ย
ครับ อืม
ทั้งทางการไทยทางการสหรัฐเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าทางการสหรัฐจะมาโฉบเอาผลประโยชน์อย่างเดียว
อืม
นะครับเพราะผมนี่ไม่ความหวังไอ้นี้มันควรจะมิตรภาพมันควรจะเสมอภาค
อ่ะ ถ้าผมถามนะผมว่าอ่ะอังกฤษเนี่ยพอมีคนมาทำนู่นนี่นั่นฝากไว้ถึงเวลามีปัญหาเขายึดอเมริกาเขายึดผมว่ามีคนฝากไว้ในประเทศไทยไม่น้อยเหมือนกัน
ก็เพิ่งได้70 ล้านของเขายึดตี 490,000 เราเพิ่งยึด
เนี่ยผมจะถามว่า
เห็นไหมเพิ่งยึด
เราไม่ยึดบ้างเหรอไอ้โดยเฉพาะไอ้
นี่ยังไงก็ยึดเพิ่งยึดได้ 70 ล้านไง
เนี่ย ก็ 70 ล้านนี่แหละ
เห็บหอยมากอะพี่และโดยเฉพาะไอ้อันที่มันแบบสมมติเครือข่ายเขาบอกว่า Prince Group อ่ะเอาชัดๆนะ Prince Group ไม่ใช่ Prince International
เออ ไม่
เราก็แบบเอาอันเดียวกันเลยสาขาอยู่ในประเทศไทยมันก็
ต้องดูไกลนะมันมีจีนเทาที่มาซื้อคอนโดยกหลังยกตึก ซื้อหมู่บ้านยกหมู่บ้านเนี่ยผมถามว่าเงินมันถูกกฎหมายไหมถ้าไม่ถูกกฎหมายก็ยึดสิครับ
ก็ไม่ขยับเลย
อายัดไว้ก่อน
นี่หมู่บ้านราคาแพงนะคนไทยเป็นเสียงข้างน้อยนะ คอนโดหรูๆเนี่ยคนไทยเสียงข้างน้อยนะ
ยึดอายัดไว้ก่อนนะครับแล้วให้พิสูจน์กันเพราะกฎหมายปปงเนี่ย คนที่ถูกอายัดยึดอายัดเนี่ยต้องพิสูจน์ความถูกต้องของเงินที่มาซื้อ
ก็คือก็แค่อายัดก็ได้อายังไม่ถึงขั้นต้องยึดถูกไหม่ฮะ
ใช ใช่
ทันทีเขาก็ต้องพิสูจน์ถ้าเขาพิสูจน์ไม่ได้ก็จบ
ก็ยึด พิสูจน์ไม่ได้ก็ยึด
เอ๊ะมันก็ฟังดูไม่ยากนะแต่ทำไมไม่ทำแปลกจังเลยฮะ
ก็ไม่เข้าใจ คือมันถึงทำให้เกิดความสงสัยว่าไงว่าคนกลุ่มนี้กับนักการเมืองเนี่ยคือพวกเดียวกัน
ครับผม อ่ะส่งท้ายไม่ได้บอกให้พูดเพราะรู้ว่าไม่พูดอยู่แล้วพี่ตู่ได้เห็นชื่อ11กับ12คนนั้นไหมฮะ
<laughs> ไม่พูดดีกว่า
<laughs> นั่นคือคำตอบนะครับการไม่ตอบคือคำตอบ <laughs> ครับผมอ่ะเราตามติดเรื่องนี้กันต่อละกันเพราะว่ามันไม่จบง่ายๆแต่เราตั้งใจจะเคลียร์ให้ชัดที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ในทุกๆครั้งที่เราเจอกันนะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs>